พูด เลย อ่ะวันนี้มาโอกาสที่มาคุณอามาไว้อะไร มาส่งคุณพ่ออาฉลองเนาะคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เสียใจนะครับวงการบันเทิงนะครับก็เสีย ผู้กำกับนะครับมือดีนะครับก็อาหลองฉลองภักดีวิจิตรนะครับที่วัดมงกุฎนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับก็จะมีสวดพิธรรมนะครับ7 วัน นะครับที่วัดมงกุฎนะครับใครที่ดูหนังหรือผลงานของอาหลองนะครับเมื่อยุค 90 นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นความอลังการนะครับของอาหลองนะครับก็อะไรนะเผากระท่อมนะครับ ระเบิดนะครับ ก็มีกำกับคนเดียวนะครับที่อยู่วงการของ การแสดงนะครับก็ถ้าจอทีวีก็เป็นพวกอังกอร์นะครับถ้าเป็นภาพยนตร์สมัยก่อนก็คือทองนะครับทองมีขีภาค นะครับก็นั่นเป็นผลงานของอานะครับที่สูญเสียนะครับก็พวกผมนะครับก็ ขอไว้อะไรนะครับก็ฉลองภักดีวิจิตร ไว้นะครับเป็นความทรงจำตลอดไปนะครับอย่าลืมนะครับทาง TTVNewsonline นะครับจะไลฟ์สดนะครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับติดตามชมนะครับ TTVnewsonline นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ที่งานอาฉลองนะ วันนี้ท่านจากเราไปอย่างสบายสมัยท่านยังอยู่เนี่ยไปที่กองไปกับคุณศรีวิไลนะไปถ่ายหนังไปอะไรท่านก็ทักทายเลี้ยงข้าวปลาอาหารนะได้คุยกันไว้หลายท่าน คนเลยท่านผู้ชมหน้างานกองถ่ายนะครับหลายคนเลยนะผู้ชมนะเคยไปถ่าย เรื่องย้อนหลังของท่านไว้นะครับที่ท่านกำกับหนังไว้นะไปหาชมได้ที่ TTVnewsonline นะครับผู้ชมนะวันนี้ก็ได้มาส่งท่านนะครับผู้ชมนะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ
เอาเดี๋ยวเก็บไว้เอาซองมีตังค์ ซองมี
เราทำอะไรเอาหวัดดีพ่อดิมึงอ่ะ หวัดดี พอดีเลย ทำหน้าที่ดี เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงออกมาก็เลย นะอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของอาฉลองเหมือนกันนะคุณเขาลือชาหรือเอา หรือคุณเขาภักดีวิจิตรนี่แหละนะเขาใช้หลายชื่อ นี่นะผู้ชมนะนี่คือบรรยากาศนะนี่คือนักแสดงนะครับท่านผู้ชมนี่บรรยากาศผู้ชมนะเดี๋ยวท่านจะปิดแล้วนะเขาจะดูแลท่านจะปิดตามเวลาของท่านท่านมีที่นี่นะครับท่านผู้ชมท่านมีเวลาท่านจะปิดตามระบบทุกที่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขึ้นมาไลฟ์ให้ใหม่ท่านผู้ชมนะในบรรยากาศท่านผู้ชม นะครับในบรรยากาศนี้ขอ ไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดี
กลับไม่แก
กลับกับเธอเลย
ไม่ให้กลับ
ฮะ
รถเต็ม
ไม่
นะบรรยากาศนี้นะพอดีนะผู้ชมนะเขาจะเดี๋ยวเขาต้องเก็บอ้าวฝนตกอ่ะ ตาแล้วเปียกหมดเหรอ แล้วเปียกหมด นะครับนี่บรรยากาศนะพี่เอกก็มาดู เดี๋ยวเขาจะปิดนะพี่เอกเนี่ยอาฉลองคนปั้นคนหามาเล่นเนี่ยนะ คนสร้างเขาก็จะ เสียใจสุดซึ้งอย่างที่เขาพูดไปนะท่านผู้ชม นะครับอาฉลองเนี่ยคนสร้างเขามาโดยมือเลยนะกำกับ การแสดงต่างๆนะนี่ท่านผู้ชมนี่บรรยากาศ นะท่านผู้ชมที่
เอกก็คงจะดีอย่าง
นี่บรรยากาศ
ใส่กรอบไปเลย
นะ นี่บรรยากาศท่านผู้ชมนะเขาจะปิดนะปิดตามเวลาของท่านผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดเมื่อไหร่ นะเดี๋ยวผมดูให้ผมดูเลิกให้เพราะผมคุ้นเคยกับงาน วัด นะผมไปปิดงานทุกครั้งเรายังไม่ปิดใกล้แล้ว นะแต่วัดพระศรีมหาธาตุนี่ก็จะปิดประมาณ
ขี่คนดูแล้วเนี่ย
3 ทุ่ม นะแต่ละวัดท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มเขาจะปิดท่านผู้ชม โอ้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาชมนะครับ ชมสดๆแล้วได้ดูทุกคนดาราทุกคนที่ให้ดู นะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวขออนุญาตลงนะผู้ชมนะบอกให้นะผมเองก็คุ้นเคยกับท่านนะฝนตกครับท่านฝนตกครับอันนี้เป็นผู้กำกับนะฮะเป็นลูกพี่ผมครับผู้ชมนี่เป็นลูกพี่ผมนะเอาว่าคุณเป็นไงแสดงความเสียใจกับคุณอาเนาะ โอ้เห็นไหมนะเขาพูดอะไรไม่ออกเขาอินเขาพูดอะไรไม่ออกนะเดี๋ยวนี้ลูกพี่ผมนะเป็นผู้กำกับมือสอง
นี่ครับ เปิดแมสดิเปิดแมสประจานหน่อย
อ้าว
มานี่ครับสายตาไม่ดีทำแว่นหาย
เป็นหายแล้ว
แว่นหายคนเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาหานะพรุ่งนี้ต้องมาหา
ตื่นเต้นนะครับ นี่
ไปไหนยิ้มยายแกยายมีแว่นไหม
ผมสายตาเอียง
เอาเหรอจะเอียงก็แล้วขับรถตอนนี้ไปรอดไหมล่ะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยเนี่ย
มือใส่เอียงแน่เลย ก็ชิดขวาไปค่ะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ชิดเอา นะ ท่านผู้ชมนะผู้ชมผู้ชม นี่บรรยากาศนะเดี๋ยว เราก็